สวัสดีค่ะ ริ้วโหราเปิดแผนที่ชีวิตปลดล็อกโชคชะตานะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตดาวย้ายกันนะคะ ดาวย้ายวันที่ 29 มีนาคม 2564 นะคะ เป็นดาวประจำปีเนาะ ก็จะย้ายทีนี้ดาวประจำปีย้ายไปอยู่ที่ราศีไหนนะคะ ก็ราศีนั้นจะเป็นราศีดวงดี ทีนี้เราจะมาลุ้นกันซิว่า ราศีไหนจะเป็นราศีดวงดี ราศีไหนจะเป็นราศีดวงเหนื่อย แล้วก็ราศีไหนจะมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ราศีดวงดีกันก่อนนะคะ ราศีดวงดีได้แก่ ราศีเมษ ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีพิจิก ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุน โอ้โห มี หลายราศีเลยนะคะ ที่เป็นราศีดวงดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแต่ละราศีดวงดีกันเรื่องอะไรนะคะ เริ่มจากราศีกุมก่อนเนาะ เพราะเนื่องจากดาวประจำปีนะคะ เข้ามาทับดวงชะตาของราศีกุม ทำให้ราศีกุมเป็นราศีดวงดีอันดับที่1เลย เพราะว่าราศีกุมเนี่ยมีดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเกณฑ์ของราศีมนุษย์นะคะ ก็ทำให้ราศีกุมเนี่ยได้รับโอกาสในเรื่องของเป้าหมาย เรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าราศีกุมเป็นราศีที่โดดเด่น แล้วก็ราศีดวงดีอันดับหนึ่ง ต่อมาราศีเมษนะคะ ราศีเมษเป็นราศีที่ดาวประจำปีเข้าพบลาภะ ลาภะแปลว่ารายได้ลาภผล แปลว่า รายได้ที่นอกเหนือจากงานประจำนะคะ แปลว่าโชคลาภลาภลอยด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรนอกเหนือจากงานประจำ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยนะคะ ต่อไปก็ราศี พฤษภนะคะ พฤษภเนี่ยดาวประจำปีเข้าพบเรื่องงานนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านที่เกิดราศีพฤษภแล้วตกงาน หรือว่าใครที่รองานอยู่ หรือว่าทำงานมานานละ นะคะ ก็มีโอกาสดีนะคะ ที่หลังจากวันที่ 29 มีนาเนี่ย ดาวประจำปีเข้าในเรื่องของงาน แล้วก็ช่องงานเนี่ยเป็นช่องเกณฑ์ของราศีพฤษภที่เป็นราศีสัตว์บกนะคะ ทำให้ได้รับโอกาส เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในเรื่องงานนะคะ ตกงานก็ได้งาน หรือว่านักเรียนนักศึกษาที่ไปสอบก็มีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะสอบผ่านนะคะ ต่อไป ราศีที่ดวงดีต่อมาก็คือราศี สิงห์นะคะ ราศีสิงห์จะโดดเด่นในเรื่องของดาวประจำปีน่ะเข้ามาอยู่ในช่องของคู่หุ้นส่วนความรักของราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นราศีสิงห์จะโดดเด่นในเรื่องของหุ้นส่วนความรักนะคะ แล้วก็คู่ครองด้วย เพราะฉะนั้นใครโสดนะคะ ราศีสิงห์นี่เตรียมมีเฮเนาะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็เตรียมที่จะเรื่องของการ สร้างครอบครัวนะคะ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจหรือทำงานก็อาจจะมีเรื่องของหุ้นส่วนการลงทุน การค้าถือว่าเป็นเกณฑ์ดีนะคะ หลังจากที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะแล้วเนาะราศีสิงห์ที่เข้าภพอรินะคะ ตอนนี้ก็หลังจาก 29 มีนาเนี่ยก็จะกลายเป็นราศีดวงดีขึ้นมานะคะ ต่อไปราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกเนี่ยดาวประจำปีเข้าภพในเรื่องของพันธุบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทำให้ราศีพิจิกมีเกณฑ์ในเรื่องของอสังหาซื้อขายเช่าผ่อนกู้ยืม หรือว่า พันธุอยู่ในดาวพฤหัสอยู่ในพันธุเนี่ยก็ได้ปทุมเกณฑ์นะปทุมเกณฑ์ก็แปลว่าเกณฑ์ที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่จากครอบครัวจากแม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ด้วย เพราะฉะนั้นราศีพิจิกก็เป็นราศีดวงดีเหมือนกันนะคะ ต่อไปราศีมังกรเนาะราศีมังกรณตอนนี้นะคะ ดาวยังไม่ย้ายใช่ไหมหลังจากวันที่ 29 มีนา 2564 เนี่ยดาวถึงจะย้าย แต่ว่า ราศีมังกรตอนนี้เป็นราศีดวงดีอันดับหนึ่งอยู่ แต่พอดาวย้ายปุ๊บก็จะพูดถึงเรื่องของเงินนะคะ พูดถึงเรื่องเงิน แล้วก็ เงินที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจ่ายเยอะนะ มันก็จะ เก็บเริ่มเก็บอยู่นะคะ เงินสะพัดมากขึ้นเนาะ ส่วนราศีต่อมาก็คือราศีตุลนะคะ ราศีตุลจะโดดเด่นในเรื่องของดาวประจำปีเข้าภพคำว่าบุตตะ ทีนี้ใครอยากที่จะมีลูกเนาะราศีตุลเนี่ยก็เป็นราศีที่พร้อมแล้วที่จะมีโอกาสมีบุตรนะ แต่ที่ใครไม่พร้อมนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะจะทำให้มีปัญหาได้เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ราศีตุลก็นอกจากพูดถึงเรื่องบุตรแล้ว ยังพูดถึงการที่มีโปรเจกต์หรือมีการอะไรที่เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้บุตตะแปลว่าโชคด้วยเหมือนกันเนาะการเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกัน การที่ชีวิตจะเริ่มสนุกขึ้นนะ แล้วก็มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปราศีที่ดวงดีก็คือราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนดวงเหนื่อยมา 1 ปีแล้วเนาะ หลังจากวันที่ 29 มีนา 2564 นะคะ ราศีเมถุนก็จะเป็นราศีดวงดี ดาวประจำปีจะเข้าภพสุภะนะคะ สุภะแปลว่าความสุข สุภะแปลว่าการศึกษา สุภะแปลว่าศาสนานะคะ สุภะแปลว่าทางไกลด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นราศีเมถุนก็มีโอกาสที่จะเรื่องการศึกษาทางไกล เมถุนนะคะ ยังมีโอกาสในเรื่องของสุภะที่แปลว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ พอมีคำว่าสุภาพปุ๊บก็แปลว่าอาการก็จะดีขึ้นทุเลาลงเนาะ เพราะฉะนั้นราศีดวงดีได้แก่เมษพฤษภกุมพิจิกตุลเมถุนมังกรสิงห์นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ขอปรบมือให้ เย่เย่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมาตามกันคลิปที่2นะคะ ว่าราศีดวงเหนื่อย จะมีราศีไหนบ้าง อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะคะ